ซัพพอร์ตผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
สบายดีพี่น้อง <laughs> จะว่าได้ ไปหาบอกไผได้เนาะ <laughs> เปิดคลิปมากก็เอื้อยฮะบอกว่าไปให้หาคนซัพพอร์ตผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ ได้บ่ไผสิมาซัพพอร์ตหนูเนาะ <laughs> มื้อนี้ลงมาตลาดพี่น้องอันนะ เบิดมื้อบ่ได้ลงคลิปอีหยังบ่มี <laughs> แนวถ่ายจักสิได้หยังลงเก็บหมักพริก ลงเก็บหมักพริกมาขายตลาดใส่งานบุญบ้านเฮามื้อวันพุธวันที่9พี่น้องมื้อนี้ก็ พี่น้องบ้านเฮาก็พากันตัดผักตัดหยังลงมาขายเตรียมใส่งานบุญเนาะ ถ้ามีบุญก็คือสิขายเครื่องก็คือขายดีพี่น้อง ดาวก็ได้หมักพริกลงมา
โอ้ ฮ้อนฮ้อน
เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศภายในตลาดของขายหลายหลาย พวกไข่มดแดงแล้วก็หน่อหมองหน่อไม้หน่อไม้ป่าพี่น้องเอ้ย คือจัง
มันโตใหญ่ทำ
ฝนบ่ได้ตกหน่อไม้คือออก <laughs> หน่อไม้งามงาม หน่อไม้ป่าหน่อไม้ไผ่ไหมเบิ่ง ได้หมักพริกหมักพริกมื้อนี้เป็นตามานอยู่ เก็บหน่อยโพดบ่จักหมักพริกเด้อดกดกเก็บไปเก็บมาเมื่อยแล้วก็ยา <laughs> ลูกก็สอพอลูกเก็บไปเก็บมาได้หน่อยเก็บไปเก็บมาแล้วก็เมื่อยแล้วก็ยาเก็บหมักพริกก็ได้ บ่ได้เก็บหลายได้ เก็บคนเดียวเนาะน้องมะนาวก็สอเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยตาสะออนไข่มดแดงกับหน่อไม้น่าจะซื้อหน่อไม้มาแกงกินแลงอยู่
เอาหน่อแม่หน่อไม้
ฮอตกระป๋อม กระป๋อมกาใหญ่ๆอยากกินก้อยเด้ ไข่มดแดงพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาไข่ ไข่
มือเดียวเลยสิไข่ดอกสิอีละ
<laughs> เฮาสิถ่ายคลิป
มือเดียวหนึ่ง
หมกไข่มดแดงใส่
เคลียร์เคลียร์ให้แน่
งามมาเอานี่บ่เขียนนะ
เด้อเอานั่นเลย
สบงามแท้ ขาวอชั่วจ้ะ
ขาวเป็นไข่มดแดงเนาะนั่นเนาะ
ไข่มดแดงค่ะ หิวข้าวเด้
เดี๋ยวจะส่ง
คักคักแท้เฮาสิซื้อมาแกงกินแลงอยู่เฮา
กินแล้วว่าได้มากินคู่มือแล้วก็เลยนะจ๊ะบ้านกิน
<laughs> หมักพริกก็ยังเท่านี้พี่น้องเอ้ยยัง3จานหมักพริก9จาน9ถุง มื้อนี้หน่อไม้ได้หมักบวบนะหมักบวบ2กอง
ยังไง
หน่อไม้งามๆอ่อนๆ
หน่อไม้ไผ่ได้นี่นะ
หน่อไม้ไผ่ เท่านี้บ่ มื้อนี้ผัก เอ้า ตัวนี้บ่ ทางหน้าเด้ ทางหน้าเด้เบิ่งดู ให้เจ้าและเลือก ตัวนี้
หน่อไม่ได้อันนั้นหน่อไม้อัน
อ่อนคักคือหยัง
เอาเท่านั้นเลยเลยป่ะเนาะ
เออเอา ทางนี้ก็ไข่มดแดง
ตีน่ะสองอันสามอันซะ
เออ เออ
พอดีอันไหนสั่นไป
<laughs>
ไปถึงหน่อไม้
เออหน่อไม้แล้วได้บักหลายๆ โอ้ เจ้ากำลังเริ่มลง
โทรมา
ป๊าดบ่ได้หมักถั่วเราแต่สะออนหมักถั่วแล้วปลูกเองได้อันนี้นะพี่น้องเอ้ยบ้านเฮากะส่วนหลายก็เขาเจ้าปลูกเครื่องเกษตรเนาะปลูกผักปลูกอิหยังหมักถั่วดอกถั่วดิน แตงหมักโอ้ยสังกะดอแท้ แตงกับหมักแตงแท้ๆ หมักถั่ว อืม เห็นข้าวปุ้นแล้วหิวข้าว ขนมหวานพี่น้อง
กินกิน
หิวข้าวหิวข้าว ขนมขนม
ปากแห้งเด้ น้ำบ่แล้วแห้งหยังปากแห้ง
ปากแห้ง <laughs> แม่เป้งแม่เป้ง
มามีแต่บักแตงบ่น่ะ
เออบักแตงกับบักแตงแท้ๆ น้องชายยายแกนได้พี่น้องอันนี้นะ เราปลูกมักแตงอยู่สวนอยู่นาเราบ้าด ว้า หลายอหลีอะหรอพอดีเต็มหรอผู้ อ่า พี่ลึก
ไปซื้อเบี้ยยางน่ะ
บรรยากาศตลาดบ้านเฮาเก่าก็ยกมือก็ได้ของน้ำเฮาน่ะไม่กินหยังบัด กินหมักแตง กินหมักแตงเพราะหมักแตงก็หลายหลายกินข้าวจี่พี่น้องหิวข้าว ข้าวเที่ยงบ่ได้กิน
เผ็ดก็เผ็ดแท้
เอาได้ถุง
ก็แล่นลงมาตลาด ไปซื้อข้าวจี่ปาเต
เผ็ดแห้ง
ข้าวจี่ปาเต
บ่คันบ่
กินเบิดก่อนเลยกินเบิดนี่ก็คือสิอิ่ม
ปาด
ย่านธรรมชาติเป็นยางอย่างหน่วยคือบักโม่น่ะแห้งแล้วเนาะ
เบิ่ง ใส่สูทแบบอบผิวขนาดเลยมันร้อนพี่น้องมันแหมแดด ข้าวจี่กะ
เองบอกว่า
เยิ้มๆเลย
นิ้วบุญบ้านเฮาน่ะบ่เฮ็ดนะขนมหมกน่ะแม่เพิ่นว่าเฮ็ดโมเฮ็ดทาน อัน ในหมักถั่วบ่อึดต้มอันหวานในหมักถั่วดำเป็นไดวะ
เพ่ๆน่าสิไปกิน <laughs> กินขนมมก
โอ้แล้วกี่เดียดแต่บ่มีไผไปหากูจะเถื่อบ่
<laughs>
ไปในปีนี้มีพี่นางเลยไปเฮือนพี่นางไปเด้อ
ใครไม่พี่นาง ไม่พี่นางบ่เฮ้ย พี่นางใด
พี่น้องแบบนั้นว่า
อ้าวใครเอา
เออเอามา
บัดชื่อหอมก่อนยังก็บ่ซื้อ
ใครก็ซื้อผักแซว
ว่าแล้วกูก็หาซิคือมึงกันแล้ว
<laughs> กูกับบ่เต็มเสอิงคือกันบ่
ของกูก็เต็มเชิงบ่มันล้นบ่
ใครรู้มันโดน
เอาหน่วยหนึ่งเฮ้ยมันหน่วยใหญ่เพราะว่าเอามือแรงเข้ามา แรง
ถ้าเจ้าหุ่มซื้อหยังเจ้านะ
มาบ่
เอ้าตำกันเลย ผักน้องเอ้ยผัก มีผักป่านนำกินลาบซีน เอาให้เฮาหน่อยเด้อปะ อยากผักอันนี้ <laughs> ข่าวกันคือหยังนี่กับลาบซีนนะผักป่านนี่เออกับกินเพอกินอันน่ะ
แม่ก็ย่าง ย่าง
ป่านน่ะได้ปลาใหญ่ ยายได้อะไร <laughs> แล้ว แม่ค้ากำลังเริ่มมา ของขายก็ได้ บ่ได้ไปโรงเรียนเลยบ่น่ะยาย ไปอยู่บ่ ป้านหมักแตงแตงละไผ แตงกับหมักแตงแท้ๆเนาะ ว้าหมักแตงกับหมักแตงแท้ๆตลาดกำลังคึกคืนพี่น้องทางนี้ เจ้ากำลังเริ่มมาเครื่องขายของขาย ถ้ายามบุญก็สิคึกคืนพวกผักพวกหยังก็ขายดี
ไปใส่ เอารถละถุงหนึ่ง
หมักแตงกับหมักแตงแท้ๆ
มันมีสองคน
โอ้ทางลุ่มก็มีพี่น้อง ของขายหลายหลาย สลอกสลัด
เต็มหอม
<laughs> หานขนมมาแล้ว <laughs> ขนมน้องมะนาว มื้อนี้ก็โพดว่าแดด แดดก็แดดแท้ๆ จนได้ใส่แบบพุ้ย แหมแฮง บัดมื้อนั้นนะ บ่มีจักกองไข่มดแดงเนาะ บ่มีอีหลีอะหลอนี่มื้อนั้น เออ มื้อวันศุกร์นะ บ่มีพอกอง บัดมื้อนี้หลายอยู่มื้อนี้
บ้านนี้เขาบ่ไปกวด เขาบ่สั่งบักถั่วดินใหญ่
เออ เอาแต่บักถั่วดินน้อย หมานอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เหลือหมากบวบกองเดียว ยังถ่าเด็กๆ เลิกโรงเรียน เอามาแต่ไส หอม กินกับลาบซี้น โอเคเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ดาวกะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ดาวหน่อยเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า
อันนั้นนำ